มาดูผลงานจ้ะพอได้อยู่จ้าเพื่อนๆ นี่อันนี้มีแม่เป้งด้วยจ้าพอได้อยู่จ้ะ เนาะอันนี้ไข่เอาไว้แกงใส่ผักหวานจ้ะ
เจ๊กิน เจ้าไข่มดแดงเจ๊กินกิน
โอ้ย อันนี้ได้ไข่ได้อยู่จ้าเพื่อนๆ ไปสอย ตำต้นมะม่วงจ้ะเพื่อนๆต้นมะม่วง ส่วนมากจะมี อยู่ก็ต้นมะม่วงแหละจ้ะ ก็ได้ไปสอยอยู่หลายรังอยู่เนาะได้มาก็พอได้อยู่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เอาไว้เมียง กำลังคัดแยกจ้ะเพื่อนๆกำลังคัดแยกเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูทางทาง ทางไงอีก จ้ามีแม่เป้งมันด้วยจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ให้ดูผลงานเนาะจบแค่นี้จ้าเพื่อนๆขอบคุณค่ะที่รับชมจ้า แกงไข่มดแดงเด้อบ้านเองอร่อยอร่อยจ้ะอุ้ยไข่ใหญ่ๆเลย